ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ครูไม่ใหญ่กำลังซาบซึ้ง ถึงความดีงามของลูกๆที่อยู่ในภาพนั้นนะเป็นเพียงส่วนหนึ่ง บุคคลที่อยู่ในภาพนี้ที่ทำหน้าที่เป็น วี พี ไม่ได้หาได้ง่ายในโลก แต่ภาพที่เราเห็นในบทเพลงนั้นก็ไม่ใช่บังเกิดขึ้นได้ง่ายในโลกใบนี้ รวมทั้งในเทวโลกด้วย ในปรโลก โลกอื่นที่นอกเหนือจากโลกมนุษย์ ไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่าย เพราะว่าภาพที่จะเกิดขึ้นณสถานที่ที่สร้างบารมี ซึ่งมีที่เดียวคือในโลกมนุษย์ แต่ถ้าในเทวโลกเป็นโลกแห่งการเสวยผลบุญ หมดสิทธิ์ในการที่จะทำความดีแบบนี้ นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแปลว่าเราตัดออกไปได้เลยในเทวโลก ในสวรรค์ทุกชั้น นี่ตัดออกไปเลย ไม่มีโอกาสเห็นภาพอย่างนี้ เราบอกเป็นภพภูมิแห่งการเสวยผล ดังนั้นก็แปลว่าโลกนี้เป็นโลกแห่งการประกอบเหตุแห่งการทำความดี โลกใบนี้นี่มีตั้งสองสามร้อยกว่าประเทศ ที่อยู่ใน ยู เอ็น ถ้านับเป็นจำนวนคนนี่ก็ประมาณ หกเจ็ดพันล้านคน เอาไม่คิดไม่แปลกต้องคิดอย่างนี้แล้วเราถึงจะแปลกและมหัศจรรย์ใจ นี่นะจ๊ะ เราจะเห็นเด็กวัยหนุ่มวัยสาวที่มาตามสถาบันต่างๆจากสถาบันต่างๆสถาบันการศึกษาเนี่ยมันก็มีกันทุกประเทศแหละเออ มันก็ไม่ได้มีอย่างนี้ และในประเทศก็มีอยู่เยอะ แต่ว่าก็มีส่วนหนึ่งเท่านั้นที่มาเป็นนักรบกล้าอาสาสมัครอย่างนี้นะจ๊ะ โดยใช้วัยที่กำลังสดใสสดชื่น ไม่มีพันธนาการของชีวิต มาคิดสร้างบารมีโดยการอาสาสมัครมา คำว่าอาสาสมัครมาเนี่ย มันจะสูงส่งกว่าการไปจ้างมา ไปเกณฑ์มานี่นะจ๊ะ ใช้ทรัพย์เพื่อจะดึงเข้ามา หรือใช้กฎข้อบังคับมาเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ มาด้วยความสมัครใจเลย แล้วก็ จิตใจดวงนี้สว่างไสวเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญล้วนๆบุญญาธาตุล้วนๆเลย หัวใจดวงนี้จึงสว่างและสูงส่ง เมื่อสูงส่ง ความสว่างและสูงส่งนี้ก็เป็นแหล่งกำเนิดแห่งความคิดที่ประกอบไปด้วยดวงปัญญา แหล่งแห่งความคิดบริสุทธิ์ความคิดก็พลอยบริสุทธิ์ไปด้วย การพูดและการกระทำจึงเกิดขึ้น นี่นะจ๊ะคิดว่าเราต้องมาเป็นอาสาสมัครเพื่อสันติภาพโลก เพราะว่าก็ปล่อยให้ โลกใบนี้หาสันติภาพกันเองมายาวนานแล้ว มันก็ไม่เกิด ไม่ใช่ว่าโลกใบนี้ว่างเว้นจากการมีมนุษย์ก็ไม่ใช่ก็มีมนุษย์อยู่แต่มนุษย์ที่คิดอย่างนี้มีน้อยแต่คิดแล้วทำยิ่งน้อยกว่านี่นะจ๊ะ มาอาสาสมัครเพื่อสันติภาพโลกหรือ วี Peace เพราะฉะนั้น วันนี้ที่ลูกๆทั้งหมดส่วนหนึ่งสามร้อยคนมานี่ หลวงพ่อเนี่ย ขอชื่นชมอนุโมทนาสาธุการจ้า ลูกๆทุกคนนี่เป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จของทุกๆงาน ที่จะทำให้ ผู้มีบุญทั้งหลายนี่ได้มีโอกาสมาดื่มกินปีติสุขจากการสร้างบุญบารมีอย่างสะดวกสบาย อย่างนี้นะจ๊ะ คิดดูถ้าเราไปสถานที่สักแห่งหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่มีใครมาต้อนรับเรา เรารู้สึกเป็นว้าเหวนะ นี่ ใจเนี่ยอับเฉาทีเดียวเหมือนไก่เหงาเลยนะเออ แต่นี่ มีอาสาสมัคร มายิ้ม ยืนยิ้มพนมมือกล่าวคำต้อนรับนี่ มันไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาหรอก เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ และยืนยิ้มเนี่ย ท่ามกลางแดดที่แผดเผา หน้าหนาวก็ยืนยิ้มอยู่กลางฤดูหนาว หน้าฝนอย่างเงี้ยก็อยู่กลางฤดูฝน อย่างนี้นะจ๊ะ นี่ยังดีว่าเมืองไทยมีสามฤดู ถ้ามีสี่ฤดูก็จะยืนอยู่กลางฤดูที่สี่เออเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ใครอยากจะรู้ว่าไปยิ้มกลางแดดเป็นอย่างไรเออมาเป็นอาสาสมัครดู แล้วจะรู้ว่า ยิ้มที่ง่ายๆเนี่ย มันก็ไม่ง่าย ถ้าไม่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้นะจ๊ะแบบ วี Peace อย่างนี้ เพราะนั้นก็มาต้อนรับ ทั้งที่ ด้านนอกของงาน พิธีกรรม กระทั่งเข้ามาสู่จุดกลางเลย ในทุกๆจุดจะมีอาสาสมัคร ที่มาด้วยความสมัครใจเนี่ยเข้ามา รับหน้าที่ตรงนี้เพราะเห็นว่า ภารกิจในการสร้างสันติภาพโลกจะทำตามลำพังไม่ได้ หรือจะต่างคนต่างทำไม่ได้จะต้องมาร่วมมือร่วมแรงกันทำ และก็มาเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีอย่างนี้แหละ